ตามที่ได้เกริ่นไปแล้วในข้างต้นนะครับผู้เรียนทุกท่านว่าอนาคตใหม่นั้นเป็นสิ่งที่เรากำลังพูดถึงและให้ความสนใจกับผู้เรียนนะฮะ ในประเด็นนี้นะครับเป็นประเด็นที่ เราอาจจะเคยได้ยินเมื่อสักประมาณ เอ่อเกือบสิบปีที่แล้วนะครับในเรื่องของจิตตปัญญาศึกษา ซึ่งเป็นวิชาที่หรือเป็นกระบวนการจากการเรียนรู้ที่ ให้ความสำคัญกับความเป็นมนุษย์ นะครับให้ความสำคัญกับการเป็นผู้ฟังที่ดี ในศตวรรษนี้เป็นศตวรรษที่ เรามักจะพูดกันเยอะนะครับแต่ว่าเราก็มักจะฟังกันน้อยลงนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าลองคิดดูสิครับว่าท่านมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งและเพื่อนท่านเนี่ยเป็นคนที่รับฟัง ความคิดเห็นของท่าน รับฟังปัญหาของท่าน แม้ว่าบางครั้งเพื่อนเราคนนั้นอาจจะไม่สามารถ แก้ปัญหาให้เราได้เนี่ย แต่ว่าเขาก็สามารถนั่งฟังและให้เราระบายได้เนี่ย เราก็จะรู้สึกว่าแหมเพื่อนคนนี้น่ารักจังเลย นะ เราเราไม่ชอบเพื่อนที่พูดเยอะใช่ไหมครับเราจะชอบเพื่อนที่พูดน้อยเพราะเราจะพูดเยอะแทน เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่าผมผมตั้งไว้ว่าเป็นการตระหนักถึงการเป็นผู้ฟังที่ดี นะและสมรรถนะของสมาชิกทุกคนในกลุ่มแต่ละคนนั้นเนี่ย รวมถึงผู้เชี่ยวชาญได้แต่ละคนนั้นเนี่ย ต้องเป็นผู้ที่มีความถนัดในการแสดงออก ในความเป็นตัวของตัวเอง นะครับ อนาคตใหม่ของการจัดการเรียนรู้นั้นทุกคนจะต้องค้นพบความถนัดของตนเอง นะฮะ และ ในขณะที่ บางคนอาจจะพบว่าเมื่อมีการแสดงละคร ของผู้เรียนเกิดขึ้นนะครับ บางคนอาจจะชอบอยู่หน้าฉาก บางคนอาจจะต้องการอยู่หลังฉากบางคนอาจจะต้องการเขียนบทบางคนอาจจะต้องการจัดไฟ บางคนอาจจะต้องการเป็นผู้ประสานงานทั่วไป บางคนอาจจะเป็นฝ่ายเป็นผู้จัดเป็นผู้หากำไรกำไรขึ้นมานะครับ ผู้เรียนที่มีความสามารถที่หลากหลาย นะครับเขาจำเป็นอย่างยิ่งที่เขาจะต้องได้รับการค้นพบจากการกระทำนะครับเราบอกไปแล้วสามขั้นตอนของการเรียนรู้ ถัดจาก learn to know มันคือการ learn to do นำไปทำ ครูจะต้องให้เด็กนั้นนำผลของการเรียนรู้ไปใช้ ในการปฏิบัติจริง นะครับการที่เขาจะนำไปใช้ในการปฏิบัติจริงได้มันต้องเกิดจากการทำงานกลุ่มร่วมกัน เราจึงมาสู่ บทที่มีชื่อว่าการพึ่งพาอาศัยกันในกลุ่ม นะครับ ในการพึ่งพาอาศัยกันในกลุ่มนั้นเนี่ยท่านจะเห็นว่า สมาชิกในกลุ่มแต่ละคนทุกคนเนี่ย จะต้องมีบทบาทที่แตกต่างกันไป แล้วก็เขาควรจะต้องได้มีโอกาสในการพัฒนาสมรรถนะตามบทบาทของตนเองด้วย นี่สำคัญมากนะฮะ ครูจะต้องส่งเสริมให้ผู้เรียนนั้นได้มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นระหว่างกัน มีการแบ่งปันภาระรับผิดชอบของตนเองนะครับ ครูทำอะไรมาถึงตรงนี้ คือผมบอกไว้ก่อนนะฮะ ถ้าท่านจะจัดกิจกรรมกลุ่มให้กับผู้เรียนในศตวรรษนี้เนี่ย ท่านให้งานท่านเดินออกไปเนี่ย ท่านทำผิดมาก หมายความว่า คือระบบของของการเรียนการสอนในเมืองไทยของเราเนี่ยยัง ยังมีลำดับชั้นอยู่ว่าเด็กเคารพครู เพราะฉะนั้นมันมันตรงนี้มันเป็นสิ่งที่เราถอนรากถอนโคนไม่ได้เด็กเคารพครู เมื่อครูให้งานกลุ่มไปแล้วและอ้าวนักเรียนทุกคนไปจัดการกันนะ ครูให้เวลาทั้งหมดสองชั่วโมงเดี๋ยวครูจะมาฟังผลรายงาน แล้วครูก็เดินออกไป ครูถ้าเรามองในแง่ที่ดีคือเชื่อใจได้ว่าเด็กทุกคนนั้น สามารถที่จะแบ่งปันงานกันได้ เชื่อว่าเด็กทุกคนนั้นสามารถที่จะ แชร์ความคิดเห็นกันได้ อันนี้มันมันมันเป็นสิ่งที่ครูคาดหวัง แต่ในความเป็นจริงแล้วเราลองคิดไหมฮะถ้าเกิดว่าในกลุ่มนั้นมีเด็กทั้งหมดห้าคนมีเด็กเก่งอยู่สองคนแล้วคะแนนในกลุ่มถ้าได้สิบคือสิบเหมือนกันหมดท่านคิดว่าเด็กคนนั้นเนี่ยจะปล่อยให้เพื่อนที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยทำงานนี้ไหมครับ ก็อาจจะมีบ้างที่เขาปล่อยโอกาสให้เพื่อนทำงาน แต่ ก็มีไม่น้อยที่บอกว่าอ้าวฉันจะทำงานนี้เองเพราะทุกคนนั้นเขาไม่เชื่อใจในในฝีมือของเด็กของของเพื่อนเขา ฉันจะทำงานนี้เอง ก็ รู้สึกว่า รู้สึกว่า มันเป็น ผลสัมฤทธิ์ของงานนั่นคือคะแนน เพราะครูเน้นกระบวนการ แต่หากครูได้มีการกำหนดบทบาทหน้าที่ของผู้เรียนแต่ละคนเช่น อ้าวนักเรียนทุกคนแบ่งกลุ่มและกำหนดมาว่าใครทำหน้าที่อะไรครูจะประเมินกระบวนการของหน้าที่แต่ละคนโดยการให้เขียนรายงานคนละสามคะแนน นะครับ ดังนั้นผู้เรียนแต่ละคนเขาก็จะมีบทบาทหน้าที่ที่แตกต่างกันมีการรายงานผลที่แตกต่างกันมีภาระ รับผิดชอบ ส่วนบุคคล นะครับมีภาระรับผิดชอบส่วนบุคคล วิธีการนี้จะทำให้สมาชิกทุกคนนั้น มี กระบวนการในการประเมินผลที่แตกต่างกันไป นะครับแต่ว่างานกลุ่มก็ยังคงเป็นกระบวนการงานกลุ่มที่เราเน้นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันของสมาชิกแต่ละคนนั่นเองนะครับต่อมา การพึ่งพาอาศัยกันเนี่ยเป็นหลักประกันที่เสริมแรงสู่การทำงานของกลุ่มได้ นะฮะ นอกจากนั้นสิ่งสำคัญอีกประการหนึ่งก็คือภาระรับผิดชอบเพื่อประสบผลสำเร็จของผู้เรียนเป็นรายบุคคล อันนี้ได้ย้ำไปในตอนที่หนึ่งนะครับว่าการนำเสนอภาระหน้าที่เป็นรายบุคคลนั้น จะทำให้ผู้เรียนนั้นเกิดการตื่นตัว ไม่เกิดภาวะที่เราเรียกว่า ภาวะ latent L A T E N T คือภาวะของ ของการนอนนิ่ง นะครับเขาจะถูกกระตุ้นตลอดเวลา นะ การพึ่งพาอาศัยในกลุ่มนะฮะผู้เรียนทุกท่านเป็นวิธีการที่เรามักจะเรียกว่า cooperative learning collaborative learning เป็นวิธีการที่คลาสสิกที่เราใช้กันมานาน นะครับแต่ก็อาจจะ เราอาจจะไม่เข้มงวดกับกระบวนการมากเท่ากับการ มองไปที่ผลลัพธ์ของงาน นะครับ คือถ้าเมื่อใดก็ตามที่ครูนั้น ใส่ใจ หรือว่าให้ค่าของผลลัพธ์งานมากจนเกินไปเนี่ย มันก็จะทำให้กระบวนการถูกละทิ้ง นะครับ ถ้ากระบวนการถูกละทิ้งก็หมายความว่าสมาชิกบางคนนั้นก็อาจจะถูก leave behind หรือวางไว้ข้างหลัง หรือสมาชิกบางคนก็อาจจะเดินไปอยู่ใน comfort zone หรือว่าโซนสบายๆไม่ต้องทำอะไร การปล่อยให้สมาชิกบางคนนั้นอยู่ในสภาวะ comfort zone หรือว่า leave behind นั้นเนี่ย เป็นการ ตั้ง กำแพงของความสำเร็จ เป็นรายบุคคล ซึ่งการจัดการศึกษาแบบเรียนร่วมนั้นเราบอกแล้วว่า เราต้องไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง เราต้องมุ่งเน้นในการพัฒนาผู้เรียนทุกคนให้มีโอกาสในการค้นพบวิถีแห่งความสำเร็จของตนเอง นั่นหมายความว่าอะไรฮะ หมายความว่าความล้มเหลว มันต้องเกิดขึ้นก่อน การสร้างงานกลุ่มในครั้งแรกอาจจะทุลักทุเลตุปัดตุเป๋แล้วก็คอลแลปส์ลงสุดท้ายแล้วกลุ่มไม่สามารถทำงานให้สำเร็จได้ แม้ว่าจะมีครูเป็นไกด์ไลน์ เมื่อกลุ่มไม่สามารถทำงานให้สำเร็จได้มันต้องมีการระบุถึงสาเหตุของปัญหาว่าเกิดอะไรขึ้น แม่ ท่านกำลังก้าวไปสู่บันไดขั้นที่หนึ่งแล้วครับ ถ้าท่านทำกลุ่มเรียนร่วมขึ้นครั้งแรกมีเด็กพิเศษด้วยแล้วงานออกมาสวยหรูบอกได้เลยว่า that's a fake it's not real นั่นไม่ใช่ของจริงนะครับ ของจริงท่านต้องสะดุดกับปัญหา ท่านต้องพบว่ามีปัญหาเกิดขึ้นเยอะมากเด็กไม่ร่วมมือกันเด็กปล่อยเด็กคนนี้ไว้ข้างหลังเด็กอีกคนอยากทำคนเดียวเด็กอีกคนโอ้เยอะไปหมดปัญหา ซึ่งเมื่อเกิดปัญหาแล้ว ครูต้องนำมาเขียนในรายงาน และไปที่ไหนต่อครับ ก็นำไปประชุมกับกลุ่มผู้ร่วมงาน หรือชุมชนหรือผู้ปกครองต่อ เพื่อนำกระบวนการแบบกลุ่มนี้ให้ประสบความสำเร็จอีกครั้งหนึ่ง การทำงานร่วมกันระหว่างสมาชิกในทีมจำเป็นต้องเป็นการทำแบบซ้ำแล้วซ้ำอีก ท่านต้องเจอปัญหา ถ้าท่านเจอปัญหาหมายความว่าท่านติ๊กไปแล้วครับ ผ่านแล้ว ผ่านแล้ว เราจะไม่เจอปัญหาแบบนี้อีก และเราได้รายงานไปแล้ว และเราสรุปผลรายงานเลยว่า ถ้าเจอปัญหาแบบที่ผู้เรียนนั้นถูก leave behind นั้น ควรจะต้องให้สมาชิกในกลุ่มเป็นผู้เชื่อมโยงกับสมาชิกกลุ่มหลักอย่างไร ท่านต้องมีวิธี ซึ่งวิธีการนี้มันก็อาจจะไม่ ready to use ในครั้งต่อไป แต่มันก็มีคัมภีร์ไว้อยู่ในมืออยู่แล้วนะครับ วิธีการแบบกลุ่มนี้เป็นวิธีการที่ไม่ง่ายนัก แต่ก็เป็นวิธีการที่จะทำให้ท่านนั้น สามารถที่จะทำให้สมาชิกทุกคนนั้นมีส่วนร่วมและมีตัวตนในชั้นเรียนได้ครับ